นี่มาถ่ายให้ทีมสิงห์เหรอครับใส่เสื้อทีพีสองมาเลยอะ
จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปสัมผัสความ
ติดสโตกใช่ใช่มันติดสโตก
ร่วมนะครับเป็นหนึ่งในแล้วก็ทีมมันยิ่ง เอ็น บี ที นะครับแล้วก็จาก Motor in Trend F
แล้วมันก็ปลูกฝังมาในระดับหนึ่งเลย นะครับแล้วก็พอได้มีโอกาสเข้ามา ทำงานตอนที่ว่าไปไปไปขับโกคาร์ทมามีพื้นฐาน การ
ผลงานที่โดดเด่นเท่าไหร่แล้วก็มีการแข่งขันเฉพาะในเมืองไทยอย่างเดียว
ครับ
ครับ
อยากจะไปลองดูสักตั้งหนึ่งครับ ก็เลยไปแข่งที่ จี ที Asia แล้วไปเป็นเพื่อน
นะฮะที่เอเชีย
อ่ะ ไปแข่งรถครับ
ครับผม
คิดว่าหายไปเนี่ยก็ถือว่าผมไปเที่ยวเล่นแล้วกัน แล้วก็กลับมาปีนี้ผม คงไปแข่ง
ออกกำลังกายก็ออกอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องกินก็ไม่เคยของอย่าง
ครับ
คือทางทางอแดงสติ๊กเกอร์วงแรกก่อนฝนตกเนี่ยก่อนที่เราจะมีปัญหาเรื่องพอสนามแรก
ดูแลแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ คลาส ทู ด้วย
ทีมผม ที พี สิบสอง Racing Team นะครับก็มีภารกิจเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือไปไล่ล่าคว้าแชมป์ที่ จี ที Asia จี ที Asia เนี่ยถือว่าเป็นรายการแข่งขันระดับ จี ที ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียมีรถ จำนวนเยอะที่สุดนักแข่งสัญชาติหลากหลายนะครับรวมไปถึง มีได้รับ support จากโรงงานมาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่มีโรงงาน support ในในระดับเอเชียถือว่าไม่ใช่งานไม่ใช่งานเล็กแล้วก็ไม่ใช่งานที่ง่ายๆ แต่ปีที่แล้วเราจบมาในที่สาม ในในในรุ่น จี ที อ่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นผลงานที่ดีแล้วก็ได้ไปศึกษาสนามหลายๆสนามที่เราไม่เคยขับมาก่อนนะครับไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่าเก็บข้อมูลมาปีนี้ก็พร้อมที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ setting รถนะครับรวมไปถึง ศักยภาพของนักแข่งที่ผมจะต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับถึงทุกวันนี้จะเป็นนักแข่ง จี ที Gentleman Driver ที่ที่ขับได้เร็วที่สุดก็ผมคิดว่าเราต้องเร็วกว่านี้ได้อีกนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้แชมป์นะครับอยากสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้คว้าแชมป์ในระดับเอเชียนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ได้แค่แชมป์ประเทศไทยนะครับ
เป้าหมายครับต้องเป็นแชมป์เนี่ยคือต้องบอกว่า ใครก็อยากเป็นแชมป์นะใช่ไหมครับการการที่เราลงทุนไปกับลงทุนลงแรงไปกับสิ่งสิ่งนี้เนี่ยแน่นอนทุกคนอยากเป็นแชมป์หมดแต่ว่าแชมป์ไม่ได้คนเดียวนะครับก็เลยอยากคิดว่าให้รอดูกันไปว่าใครจะเป็นใครจะได้แชมป์นะครับซึ่งของผมเนี่ยทีมผมเนี่ยจะมีนักแข่งไทยตลอดนะครับเราจะไม่ใช่นักแข่งฝรั่งครับแล้วก็คิดว่าอยากจะให้คนไทยมาเชียร์คนไทยด้วยกันนะครับสิงห์ไทยบีมอเตอร์สปอร์ต
สำหรับทางสิงห์ทีม Motorsport Team Thailand นะครับก็ อาจจะเน้นรายการแข่งขันในประเทศไทยเป็นหลักนะครับ ก็คือรายการ Thailand Super Series นะครับก็ต่อเนื่องมาจากการซึ่งเราได้เป็นแชมป์ ใน รุ่น Individual มา สอง ปีติดนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ทีมด้วยนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นปีสำคัญที่เราจะต้องป้องกันแชมป์นั่นก็คือหลักๆที่จะต้องต้องเน้นนะครับ คือรายการแข่งขันในประเทศไทยนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็จะเข้าไปแจมนะครับในรายการ จี ที Asia นะครับที่บุรีรัมย์นะครับ เพราะถือว่าเป็นสนามในบ้านเกิดเรา แล้วก็อยากจะ โชว์ถึงศักยภาพของคนไทยนะครับ ว่าเราเราก็มีฝีมือการขับแข่งรถที่ที่เก่งไม่แพ้คนต่างชาตินะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเข้าไป แข่งขันในรายการ Ferrari Challenge นะครับที่ทางสิงห์ได้เข้าไปสปอนเซอร์นะครับทั้งใน เอเชียนะครับแล้วก็ทั้งในยุโรปนะครับก็จะเน้นไปที่สนาม ฟอร์มูล่าวันสนามที่สิงคโปร์นะครับก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นนะครับ นี่ก็คือจะหลักๆที่ที่ทำทีมสิงห์ Motorsport Team Thailand จะจะเข้าไปแข่งขัน